พี่น้อง สบายดีพี่น้องทุกคนทุกคนเด้อ เตรียมย่างหมู เดี๋ยวจะมาแกงหน่อไม้ ดู เดี๋ยวไปแกงกันเลยพี่น้อง แกงเสร็จแล้วพี่น้อง แกงหน่อไม้ ทางนั้น หมูย่าง หั่นหมากลิ้นไม้ หมากลิ้นไม้หรือว่าหมากลิ้นฟ้า บ้านเฮาเอิ้นหมากลิ้นไม้ คนไทยเขาเอิ้นลิ้นฟ้า
อยากได้แบบได้เนี่ย
แกงแล้วแล้วเด้อพี่น้องเอ้ย ย่างหมูย่างไก่
ไว้เลย
ตักตัวอย่างนี้เนี่ยกินไม่แซ่บ
หาเรื่องเหรอ
ตักเลย
ต่อย
พี่น้อง
ต่อยนะ
ตายแล้วเนาะกู
ไม่ไงล่ะ
ใส่น้อยเดียว
ใส่น้อยหนึ่ง
อันนี้ยานางมันโขน ยานางไปซื้อสองรอบจ้ะ
มียาดีท็อกซ์อยู่
โอ้ย
แม่กินแล้วก็อืด
ตีนแดงมันออกโลด
นี่
อาคุยนี่ถ่ายคลิปมาว่าตีนแดงมันออก
แกงหน่อไม้
ผีโลครับ เด็กตามไม่ทันหรอก เด็กโคตรไก่
สบายดีพี่น้อง มาเด้อ มาเด้อ แกงหน่อไม้
แค่วิ่งเฉยๆอะไป
เรียกว่า
อ้าว ย้ายมันไปประเทศเนี่ย เออ ขอเล่นหน่อย
หมูย่างไก่ย่าง ต้องมาดูด้วย ผักนี่มากินไม้น้ำ
เออ ไปนี่กันนะ
ไม่อยากนอน
เดี๋ยวแต่เดี๋ยวแต่
เผ็ดเอ้ย ประเทศอะไร อยากย้ายประเทศอะ
เผ็ด เผ็ด คุยไก่นิ่มแน่
ไม่เอา
ทำไม
คุยแล้ว
ย้ายไปใส่ละย้าย
อยากเอาเป็ด
คำใหญ่เลย เออ คำใหญ่
พี่จะกลับประเทศ
เป็นหยัง
เนื้อบวงเลย
เอาเวลาจะสาปแช่งมันเนี่ย
เดี๋ยวไป
ใช้อาวุธอื่น เออ ใช้นี่แหละ ไป ตายมันเลย เอาดิ
ฮะ
กระโดดลงมาดิ
เอาไผเราเล่นเสียง เบาๆ เสียงอย่างนี้
เอาเสียงลงแน่
เป็นหยังมาแห่งต้นไม้
ดีมากที่สุด
เล่าติดลายเล่า
บอกสั้นเว้ยไปหาเรื่องเด็กคนละ
นี่ไงแหน่
เอ้ยไปฆ่าคนนั้นดีกว่า อยากกินเว้ย
เปาเปา มันนี่ครับยายเลยสองคนสามคน
สวัสดีครับ สวัสดีครับยายเรากินหมาหรือยัง
ครับหรือยัง
แหนมแหนม สมหมูพี่น้อง
ผสมกันด้วยนี่
ไปหาฆ่าเด็กก่อน
ฉันคือเด็กไงกระเป๋าฉันคือเด็ก
เห็นบ่นะ หลานสามคนนะ
ไหนไหนไหนเด็ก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 
อ่านอนบนบน
เห็นบ่พุ่น
ไปไป กินข้าวไว้ได้
ไม่จะเล่นโทรศัพท์กันเห็นไหมเนี่ยรับยายอะไรยัง
อยากย้ายประเทศเอ้ย
นี่ยังไงเห็นไหมนี่
ไม่จะย้าย
เออ
เอาครับยายยัง
คุยกับยายนี่ยายเรียกเปาเปาอยู่
แต่
เอาอ๋อเหรอย้ายประเทศอ่ะ
แซ่บต้องเฮ็ดเองดอกสมหมู
ย้ายประเทศเนี่ยมาอยู่ประเทศนี้แล้วอ่ะ
แต่เห็นยังอยู่อยู่
ขอโทษครับ
มันก็ไม่หอมหอม
มันไม่พี่น้อง
เล่นโทรศัพท์แม่ของเดียน
บ้านเฮาเอิ้นมากินไม้
วันไปฆ่าเด็กนักเรียน
นี่เห็นว่าเอาเสียงหน่อยนึง
แล้วเด็กพวกนี้ไม่มีแล้วไป
ถ้ากระเล่นงับงับ
เพชรเพชร เพชรเบาเสียงหน่อยเพชร
เฮ้ยนั่นไงคุณครูไปฟันคุณครู
เพชร
เบาเสียงตรงนี้เฮ้ยโทรศัพท์เครื่องนี่
ของเพชรอะดังมากเลย เออ
ยืนเลย
เบาเสียง
เสียงยังไงอ่ะ
ดัง
ไอ้ยายวันนี้หน่อยว่าเสียง
คุยกับยายนะ
ได้ยิน
เสียงไหนอ่ะ
ทำอะไรอยู่ยาย
ได้ลิปสติกมาใส่เลย
อะไรอยู่ครับยาย
ปากแดงไปลอยอยู่
ระวังเสียง
ห้าลิหน้าดังเจอเจอเลย
เสียงวางเสียงเฉย
เป่ายังใส่หัว
ยายต้องเลิกกินหมากเลยอ่ะ
ไม่คุยแม่ไม่คุยด้วย เพชรเพชรยายเรียก
หากินมึงแล้ววะ
อืม
หากินมึงแล้ววะ เอากล้องต้องเลย มาสุภาพข
อืม แนมมาแน่
อโทษขออภัยด้วยพี่น้องเด้อบ่สุภาพได้
ลูกปากกูเหลืออยู่
เขาปากเปื่อยอยู่แม่ เขาร้อนใน
ที่จะเกมเกมหนึ่งไงที่จะ
กินข้าวเลยยาย
กินแกงทำไมแม่
เกมใหม่เข้ามาแล้วคอมนะ
เดี๋ยวกินข้าวยายมาเร็วกินข้าว
เกมต้องกอด
แกงหน่อไม้
อยู่ไหนเนี่ย
เออ
อ้าวเอาไปหาเรื่องแก๊งมาเฟีย
กินแกงทำไมกันน่ะ
ไปไปไปหาเรื่องแก๊งมาเฟียดีกว่า
เออแก๊งมาเฟียเยอะกว่าเยอะ
ไหนอยู่ไหนแก๊งมาเฟีย
ตั้งกล้องเลย
อะไร อะไร เริ่มตามมาได้แล้ว แล้วกูพูดอะไรอะไรไปอยู่นั่นเลย
ยืนมาชามมันยืนมาชามให้ยายเบิ่ง
เอายืนเรียงกันแบมลุกมายืนเรียงกันเลย เร็ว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 
นี่ตัวกระจัดการกินเขาเชื่อฟังเขายืนจัดการไปจัดการเขายืนก่อน
มานี่เลยยายเบิ่งสองสามคนยายบ่เห็นยายคิดถึง
เดี๋ยวก่อน
บอกก่อน
มายืน
บอกแล้ว ง่ายถึง
ยัง ยัง
ลุกขึ้นลุกขึ้น
เร็วแป๊บเดียวยืนแป๊บเดียวยายดูก่อนใครจะไปสูงใครหลอก
เออใครสูงกว่ากันไว้
เร็วๆไปรอเร็วๆเร็วๆเร็วๆ
เร็ว
อืม
ยายบอกให้รอ
โอ้ยแพ้ตลอดเลยตุ๊กตา
นี่รอในระดับหนึ่ง
ทำยังไงพี่น้อง
มา มาเร็ว
ไปมาดิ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 แกมาเกม
นี่ใหญ่กว่าเขานี่ฮะเพิ่นว่าไอ้เพชรอ่ะ
มาเด้อพาย
ตาย
พายมาพาย
เดี๋ยวเองกินนะให้พี่กินนะเพิ่นว่าไอ้เพชรเป็นพี่เพิ่นยังว่าเพิ่นว่าเป็นพี่
ไลฟ์สดบอก ยังบ่มีคนเบิ่ง
ไลฟ์สดไม่ใช่ไม่ใช่อากิซื้อ
บ่
เออ
เอาไก่อะไก่ตัวเนี้ย
เอิ้นไปแต่ว่าเขาเบิ่งเขาก็จะเห็นเขาเอิ้น
ไก่ไก่
ไอ้เพชรนี่จะเอาแต่ไก่แม่ นี่นี่ไอ้เป่านี่ลินแต่เกมนี่
หิวเขา ไปวน
แกมา
ร้านเสียงดังไปหน่อยนะพี่น้อง
นี่
ร้านกับแม่มันบ่สิ
ใหญ่กว่าหมูนี่ฮะ
เดี๋ยวเวลาจะหาซื้อมา
เอาไก่อะหนูอยากได้ไก่
ซื้อมาแน่นอน
เป็นบ่าวแล้วแม่เป็นบ่าวหนุ่มน้อยแล้วนี่ฮะ
อืม
นุ่มพอมีแบบน่ะ
นุ่มนุ่มพ่อเลย
ประกาศเข้าไป
มีผู้สาวเต็มตึงแล้วนี่ฮะ
โซเชียล ประกาศกัดออก
ไม่ได้
กัดเลย
แพ้ทุกตา
ก็คือ มันไหลลงคือ ลำบากเหลือเกิน
เออ
บอกแล้วอยู่ผู้เดียวเห็นแต่เรื่องงูผู้เดียวสบาย
หาคนบอกว่า
เออ
นี่แกมาเกลือนี่เกินไปแล้วแกมา
เล่นตายเลย
เพิ่นว่าเพิ่นเกิดก่อนเพิ่นก็เลยเรียกพี่เพิ่นเป็นพี่เพชรเพิ่นว่า
ตายกันหมด ตายกันหมด
เด็กก็จับการได้บอกแล้วเด็กอะ
เราไม่ตาย แต่เราเสียว
เอาเลยพี่น้อง ไปกินต่อ
ขนาดเด็กยังไม่มีพลัง
บ๊ายบาย ผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัยเด้อ
วิ่ง
กดตรงกลางเลยเจ้า
ตกใจ
วิ่งหนี
ไม่มีอยู่